บายดีพี่น้องมื้อนี้ก็สิพามาสอนละหัวมาไปหาไปชมไปเบิ่งนำกันเลยนะพี่น้องสบายดีแม่เพื่อน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีแม่
ไปสบายดี
เจ้า
ไปเออ
สบายดี
สบายดี
ไอ้ผู้
สบายแล้ว
ยังลูกนะ
อ้าวอย่ามึงมาบังติ
บาซิล
เอาห้องไอ้ผู้นะอันนี้นานาทีไอ้ผู้เด้อเก็บใส่ห้องไอ้ผู้
กุ้งนะ กุ้งนะเอามือบังอีกละไอ้
ไปเยี่ยวกันเด้อ
ไอ้ อันที่เป็นหน้าผักหอย
ฮะ
เป็นหน้าผักหอย
ไปหน้ามาป่วยไปไกลแท้
<laughs>
มันยังไม่ไกลขนาดนั้น
เท่าไหร่ดอกเนาะลูก
ลม
เอาหมีเอาใครเอาไว้ไว้ของโทนะเท่าน้อยๆก็เอาได้ลูกหอย
เอาไปปล่อย
เอาไปปล่อยลงน้องเขาเอาแม่ลูกเอาน้องแทน
ใครมีปัญหาแบบนี้
เริ่ม
ลมแห้ง
เออในเรื่องน้องผู้
อยู่
แล้วแม่จะมาสอนนะแม่
ไอ้พูดไหม
เอาผ้าห่มมาคลุมร้อนเหมือนดูนี่เนาะใครมีปัญหาแบบนี้บ้าง เว้ยไม่ทำนุ่นก็เล่าขอสอน
บอแมนเมื่อเมื่อไม่ได้ไปตุ้มผ้าห่มก็หนาวเมื่อตัวเองก็ร้อนเหมือนไปแล้วต้องนอนข้างนี้ดี
มองจะถ่ายคลิปว่า
หาอยู่เห็นแต่เจ้า
ถ่ายว่า
ที่ได้ร้ายอยู่มากเรามา
อธิษฐานไม่ได้อธิษฐานอธิษฐานว่า
ได้จนได้จนได้จนถ่วมโลก
เดี๋ยวจะถ่วมโลกหายที่ไปได้ไลน์ขนาดนั้น
ละให้ละหวกเกาหลีไหลมาหา
พวกเกาหลี
แล้วพวกเกาหลี
โตใหญ่เด้อโตใหญ่นี่ซ้ำนี่
ก็เรียกว่าอยากได้ปลาที่มันแล้วพวกเกาหลีมันบ่มีเกาหลีบ่ได้เห็นนะ
ละหวกเกาหลีมี
เดี๋ยวก่อน
โตใหญ่สัมภามือ
วิวิวิ
แล้วก็แซลมอนมาหาแล้วก็กินอย่างอร่อยอร่อย
เงียบไปลูกไม่ใช่
เอ้ยนายเห็นเลยนะ
โอ้ยก็ได้หลายเนาะ
ทำไม
น้องผู้งมเอาแม่ลูกหอยหั่นน่ะ ทราบลาบอยู่ เออเก็บเอาเลิศ เนาะลูกเนาะสอนหัวคือได้แต่ปลาเนาะลูก
อืมลองสอนปลาเบิ่งดู
ขณะน้องผู้นะหอยนะน้องผู้บ่ได้อึด ผู้เก็บเอาโลดแล้วนี่
บ่บ่บ่
คือของไอ้ผู้เราเก็บหอยอันนี้เก็บปลาหรอ
แฮม สีสมบทบาทก่อนเด้อบัดนี้ นั่งกอดกกจะแบง นั่งห้องไงกอดกกจะแบง
ยังไม่ยัง
จะเป็นหยัง
ยังไม่มาละ
คอยว่าได้ปลาไหล คอยว่าได้ละหวกเลยคอยก็เลยนอนหาคอยก็เลยนั่งไห้กอดกกจะแบง
คอยขี้ข้านซอนละหูอักวะ
เด้อลูกปลาเลย
ป้าแม่นมันบ่ได้ปลาคอยก็เลยนั่งไห้
ปลามันปลา ไม่
นั่งไห้กอดกกจะแบงอยู่นี่แหละ
ไปไปลูกไป
สาพรบ่
มันบ่แม่นสาวพรอันนี้มันสาวเพชร
สาวเพชร
สาวเพชร
ไปลูกถือถือ
เสือสาพรเอา
อาแม่
พรก็ต้องพ่อเพนก็ต้องพ่อ
นี่
สาพรห้องไห้กอดกกจะเบงบ่
สาวพรนั่งกอดกระเป๋า เหงาก็คนเป็นบ้า อ้าว หมอลำขึ้นแล้วหมอลำ
หมอลำซิ่งขึ้นแล้ว
นั่งกอดกระเป๋า เหงากัน โอ้ย ไปเลย
เด็ดก็บอกยิงหูเนาะในโทรศัพท์ ย่างคืนที่คืนไว้นั่นนะ ปะ ขาแน่นั่นนะมือกล้องสิไปบ่
ต้องไปก่อนแล้วพ่อเลยนะ
เยอะหรือเปล่าลูก
ได้หา
โอ้ยยังถ่ายอยู่มันได้หรือเปล่า
ไม่ได้แล้วว่ากัน ตอนนี้ก็ล่ะ
สอนมักหวกเอาไปป่าป่าบ่
โอ้ ว่ามึงห่วงไปหาป้าป้าไปหน้ามึงหามึงห่วงเฮ้ย แม่แม่แม่
มันล่ม มักหวกเอาไปป่าป่า
ป้าป้า
ไม่น่า
ว่าเขาจะได้หัวคือบ่
ปี
แม่แม่แม่อาป้าขอติดแหงจะมาทางหลัง
ใช่
<laughs> หวย <laughs> ป้าขอน้อย
ว้าว เราได้งู
ว้าวเราได้งูได้งูภาษีว้าวไปที
ว้าว
อู้เราได้หัว
ว้าวเราได้ปลิง
น่าใส่
เอาไว้พูดนะเห็นมาหอยนะไอ้ผู้นี่นี่นี่นะที่ไอ้ผู้นะ
มีอะไรงู
ใช้งู
มีอะไร
แล้วว่ายอกอันนั้นน่ะ
ใส่ อืออย่างนี้ใช้เห็นอยู่
ใช่งู
มกหัว มก
ใช่
ใส่งู
หัวเอาไปป่าป่า
เอามาลูก
บ่มี
เอามาอันนั้นนะ
แม่ห่างแพงดู
เห็นมันดีเห็นต้นน้อย
แพงมกหัว
เอา
แม่
มอมงห่วงไปแปะแปะ
เฮาหมอขวกเอาไปผักป่า
ไป แปะ ไปนะ
ป่าไปหน้าเลยหอยเวลาหัว ฝนตกรถกระเดียงหัวแห้งห้องแห้งหัว รถก็เลยห้าง
รถอีห่างคือของหัวไวนะบ่
อืม
โอ้มือมาบัง
โอ้แล้วหัวมันมี ขาเลยไหม
เอาเอาเจ้าน่ะเก็บเอาโต
อ้าวก็
หอย
โตหอยแหละ
จริงเลย
เห็น นี่ไงอยู่ล่ะ
แม่แล่ตัก
ถ้าแม่แรกเกิดเอา
เห็น
ไม่ได้หัวอะไรลูกเห็นบ่หัว
เห็น หัวโตใหญ่อยู่
กุ้งนะวิจับขึ้นมาเบิ่งดู นี่ปลาใหญ่
เออ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
ปชิวป
นี่เด้กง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 
เจ้าเก็บเอาตัวหอยอ่ะลูก
นี่ลงหัว และหัวมันเริ่มมีตีน โอ
มัน้ไก่สิไปได้แหละ
มันไปได้ชุมหอบไดิกินซ้ำเบิด
เออมันก็เป็นกรบ
มันก็เป็นกบบัด
เฮาก็กินหยังบัด
อบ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 
กินกบแสบแสบคาโต๊ะหนึ่ง
ฮะ เฮากินทุกอย่าง
เฮ้ยนี่ ฮะ ซาโตมาต้นไหน
บ่เลย
อ่ะ
ต้น ต้นอาบริตาขึ้นมามาเลยสี่
<laughs>
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
คุณ
ลุกขึ้นเบิ่งดูล่ะให้พี่น้องเบิ่งน้ำ
อันนี้คือสะ
พวกคุณ
อันนี้คือสหายพี่น้อง
สหายมาตอนได้สี่โตผู้พี่น้องภาพเดียวกัน มาตอนไหน ไม่รู้
เอาสอนอีกลูกหล่ะแพน
สงสัยมันไปซ่อมเบิ่งควาย
สอนทางเก่าอีก
สงสัยมันไปเบิ่งควายแทนไอ้แพน
พอ
มลอมมุขวเอาไปป่า
เอาไปป้าป้าเอออาม่ามุกหวกเอาไปพักป้า
ไปนะ
ไปละ
ไป
ป้าไปหน้า
แล้วหัว หอมมุก
หวกเอาไปป้าป้า
ป่าป่า
ไปหน้า
ไปหน้าแห้งหัว
ได้หอยไว้นะคือว่า ฝนตกก็ทำมัน
ห่อหมกฮวกเอา
เอาไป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 
ไปฝากป้า ป้าปีนาง เลย ห่อเอาหมกฮวกหอยใส่ หัว
รักหัว
รักงัวรักงัวอย่าไป
อ้าวแม่มันขาดตรงไหนนี่
เฮ้ย
เนี่ย
ยังถืออยู่บ่
ถูก
ปิ้งบ่
นั่นละหัว ปิง
อยู่ใช้บ่
งู
ละหัว
แล้ว หัว งูหัวใหญ่บ่
งูน้อย ห้วย
งูน้อย
หอยนะห้องเอ้ยผู้
วิดา
งูน้อย
แนมแนม
เก็บลูกเพนเก็บ
กุ้ง
มันขำลูก
กุ้งใหญ่
คำไปเอาเอาควาย
อ้าไป
เอากับปู
ย่านบ่ได้ลายเท่ามีอยู่มื้อ ชุมเฮานี่
เนาะ ส่วนลายมีแต่หอย
ส่วนลายมีแต่ห้องมีของเฮาไม่มีเลย
ฮันเด้เนี่ยตัวใหญ่โตกับปูกับบ่เอา นี่ตีนเนี่ยแพน
สิบเจ็ดโมงเช้าแปดนาที
โอ้ยกับปูใหญ่หน่อย
เด่นลูกตะกุ
สิบเจ็ดโมงเช้าแปดนาทีเลย
หาโมงแล้ว
อันแรกเขาเอิ้นหาโมงสิบเจ็ดโมง
ฮะเลกุ้งโตบางใหญ่ในใบไม้นะ
เอาหน่ะแม่ลูก หอยเจ้าคือบ่เอาตัวบักใหญ่นี่
อืม <laughs> เอาแต่หอยน้อย
<laughs> หอยใหญ่ๆไม่ใช่ของเราหมอ
หอยใหญ่ๆเอาไว้กินบ่
ไอ้แม่แม่ มกหัวเอาไปปะปะนี่เด้อพี่น้องคนคงขน่อยนะ
เดี๋ยวไล่กูห้องห้าได้มีหอย
เอ้ยอู้ปลาคุณป่า
ไม่ได้
เห็นดังวู้เลย
เอาใส่
อย่าเอามาใกล้ฉัน
อะไร
เจ้าคือว่าว่าค่ะเจ้าพี่
เอาอย่าง
อย่าเข้ามาใกล้ฉัน
อย่าเอามาใกล้อย่าเอาเข้ามาใกล้ฉันเนอะ
อันนี้เห็นว่า
มันว่าไทยชับแล้ว มันเป็นคนไทยเลย
เขาว่าเนี่ยอย่าเอาเข้ามาใกล้ฉัน
เขาเป็นไทย
เอาลองว่าไทยให้สุดความดู
ไม่ได้ไม่ไม่
ดักเพนว่ะ
โอ้ไม่ได้
นั่นมันไม่ใช่
จะหัวเขียดจะมี
อยากมาแตนหาแหละ
สวัสดี
คนแต่งโตคือจนจนนี่ <laughs> ขี่ขี่รถวีโก้บัดคนแต่งโตคือคนรู้ลาขี่รถจักร
เอออันนั้นนะบอวิ
อืม
คือน้ำตาแตก
รถจักร สิได้ป้าคอได้เขาเบิกส่ง
ขอไล่อีกแล้ว ขอมันเริ่มวิ่นหัวแล้วมันว่า ฉันจะเข้าแย่งมันว่าบ่รู้
กูฉันจะทำให้แหง่งขาดอะ
หัว ของขอชอบเป็นไร
อ้าว
ปลาขอเหี้ย
ปลา ชิว ไง
ต่อบัด เอาจะ
ไป
จะเอาไหมเนี่ย
ไปช้อนที่อื่น
มีแต่ของช้าง กระปูกระปูกระปู
หัวไปป่าป่า
เอากระปูกระปูง่าย
ปักไปหน้าหอยไว้
มาลูก
ก็เลยหอยหน้าหัว ฝนตก รถก็เลยห่างเนี่ยหรอ
ไป ไปแล้ว
หัวหัวเอาไปป่าป่า ไปย่าหอยไว้หน้าหัว
ฝนตกรถเกิดยางหัว มึงลงยิงหัวรถก็เลยห่าง ห่าห้องคึมคึม
ฟ้าห้องคึมคึม
อย่าว่าเลย
คนตกคำ
พาห้องคึมคึม ฮึมฮึมมาห่วยบ่ได้เด้
อยากว่า ฟ้าเอ้ยฟ้าเปรี้ยงเลย เลยน้องเรียนเนาะ
บอสเพื่อนที่เอาออกเที่ยวถ่ายคลิปอยู่มาห้องเพลงฟ้าเอ้ยฟ้าปุ้มบุ้ม
เปรี้ยง
เลย
ฝ่าผ่าเลย ดีผ่า
บูวิ่งนี่มันเห็นยังหรอตัวนี้
ดีผ่าผ่า
มันเห็นง
เอาอีข้าวเก็บลูกู
เห็นงูสิมาต่อด่ากันเพชร แล้วไปซะ
ไปลูกไป เอาไอ้ผู้พายไหนเนี่ยอันนี้มันบ่มีเวียกนะ
ตบีบิซะตบีอันซะ
มาทอดดอกมัน
ถ้าเดี๋ยวได้ผมกี้จะว่า โอ้ยตัวนี้น้องใหญ่นะพี่น้อง
จะได้หรือเปล่า
ลม
ลมผัดแห้ง
ระวังงูสวบขากลับ
แมนยูไปเตยป่า
ไม่เตยป่ากินไม่ได้หรือได้กินแน่บ่
กินได้
โอ้ บุ้ง
เอ้าเนี่ยเขาขาดเรือลูกเขาแน่ไม่ใช่ เอาแนวมา
ตัวนี้ในขวดแก้ว ไปเบิ่งเอา
เก็บเอาลูก
อันซ่านั่นสิกับสิบหา
ไปเบิ่งเอาในขวดแก้วนะ เต็มอยู่เอามาให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
กดแกะอันปลามันหลังเขาวะ
เหมือนปลาลูก
อย่างให้
โอ้ย
ไปมันอยู่กดแกะ ว้า ว้าใช่เบิ่งเอง
สมัครโซ่ลูกเอ้ย
มาโพกกินได้นะ แค่กินก็บอกแล้วไม่สิตุ่ม
กินมาได้แล้วมันอยู่นะมันเบื่อ
นักเริ่มนักแล้วได้
นักน้อยนะลูก
ไปหน้าหอยไว้นะหัว
หนักไม่เปลี่ยนไปใส่ เหมือนเดิม
ฝนตกอย่างรถก็เลยหัว
แม่ก็บอกให้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนให้มัน
อุ้ยขอโทษขออภัยเลยเด้อ
เคยกิน แมงตับเต่านะ
มาเถอะลูก
ที่พี่บินกิน
อืมอืม
มันอะไรมันเก็บเต่ามันเหม็นเนาะ
อืม
กลืนเข้าไปแล้วมันมาลงบนขี้
อืม มามาไว้ลูกมาไว้
เอาแมงมาเอาแมงตับเต่ามาชูขี้เหวะอุ้ยเฮ้ยวิ่งบอกผมใส่เฮา
โอ้ยคุณอะ ไปที่นี่
ใครอะนะ
จะเอามาเพื่อง มันเกินปะ
คนละคน
ตัวแดง เออเดี๋ยวเราเกินมาแม่ เดี๋ยวเรื่องเกิน
มาตัวแดงกันนะ
เดี๋ยว
ติ้งติ้ง
นี่มาหอดบ้านสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้อง
เอาเอาหน่อยแม่ลูกโตกระปูนะ
<coughs> ใช่ไหมแหละ
วีจับแล้ว
โอ้ย
จับพี่เนี่ยไปก็ได้
มันสิครบเนาะ
แม่เล่กำลังเก็บเนาะพี่น้อง
เอาของยับมาใกล้ๆแม่แม่จะใส่ให้ เร็ว
ตอนนี้ก็มาถึงบ้านสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้อง แถม ซุมเฮาก็สิเมื่อแล้วเนาะพี่น้อง
มันมืดแล้ว
มันมืดแล้ว ในกล่องมันอาจสิยังแจ้งอยู่แต่ตัวจริงนะมันมืดแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้นะ เป็นได้น้องเว้
มัน
ม่วน เบิ้งเบิ้งให้เบิ้งแน่ ในกระถางนะ
จักสิ
พี่น้อง
ลายกว่าของท่าน
คันว่าแล้วก็ได้ซ้ำพอได้
พออยู่พอกิน
ซ้ำพอกินนะพี่น้อง
อ่ะห่วงใหญ่
ละห่วงใหญ่ได้ละห่วงใหญ่
อันนี้
โอ
นี่เด้นำ
นะห่วง
้
เฮานี่
โอ้ละห่วง มีแต่ละห่วงใหญ่ๆได้ซ้ำกินหั่นแหละพี่น้องเอ้ย น้องกระบกเนาะพี่น้อง
น้องนำบก
น่ะน้องที่เฮาสอนค่ะ
เรือ
ตอนนี้เฮาก็กำลังสิเมื่อเนาะพี่น้อง
กินได้เนาะ
ได้สัมพอกินพี่น้องเอ้ย กำลังมืดแล้ว
โอ้คิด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 
เอาบายบายพี่น้องนะ
บายบาย
บายบายแม่แล่น้องผู้
บายบาย
บ๊ายบาย
บัดนี้ก็ขออำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องฝาก กดอัน ติดตามกดซับสไครบ์กดกระดิ่งดิ้งดิ้งฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่อง
ไป
เอาไว้
พอไว้
ช่องยังไม่ได้
เอาไว้ เอาไว้
<laughs> ถาม ช่องพอเบาเบาไว้อินดี้เด้อพี่น้อง น้องวิเพิ่นก็ลืมเพิ่นก็ลืมเพิ่นก็บ่ได้อันนี้โดน คลิปนี้ก็สิได้อำลาพระจากเนาะพี่น้อง ตอนนี้มันมืดแล้วบัดนี้พอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง